เบ็ดโชกุนเบอร์ 12 นี่ เบิ่งคักเด้อพี่น้องนี่ เกาะกลางโตเลย เนี่ย เกาะกลางโตเลย เนี่ย กลางโตเลย จวดเข้ากลางโตโลดนี่
ยังอยู่ ยังอยู่ ตาย โอ้โห คันมันมีโตแล้วมันถืกโลดพี่น้อง โอ้ ยังงามอยู่ นี่ คันมันมี ผมเคยบอกแล้วว่าคันมีโตก็ถืก เคยถืก
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ ครับผม พอดีมื้อนี้สิมาลงเบ็ดนะครับ เอฟซีเพิ่นว่าอยากเบิ่งวิธีเกี่ยวเหยื่อ เหยื่อทากลิ้นหมา ก็เบ็ดชุดเก่าแหละพี่น้อง 17 หลัง บ่ทันได้สั่งใหม่อยู่ พอดีเหยื่อเหลือพอดีนะครับ เลยมาเกี่ยวเหยื่อให้เอฟซีเบิ่ง คันถืกก็มีปลาเด้อพี่น้อง เหยื่อทากนี่ผมการันตีได้ว่าคันถืกก็มีปลา คันบ่ถืกแสดงว่าบ่มีปลาครับผม เพราะว่าเหยื่อทากนี่มันเช็คหมายได้นะครับ ว่ามีปลาบ่มีปลานะครับ คันหม่องใดมีปลานี่เหยื่อทากมันต้องถืก หม่องใดก็แล้วแต่ครับผมพี่น้อง บ่เกี่ยวกับภาคใด จังหวัดใดบ่เกี่ยว เพราะว่าผมลองต่างจังหวัดผมก็ลองมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเกี่ยวเบิ่งคักๆ เลยพี่น้อง เบ็ดโชกุนเบอร์ 12 นี่ เบิ่งคักเด้อพี่น้องนี่ เกาะกลางโตเลย เนี่ย เกี่ยวกลางโตเลยพี่น้องนี่ บ่ได้อ้อมค้อม บ่ได้เกี่ยวโค้งหยังดอกพี่น้อง ผมนี่ ผมจะเกี่ยวกลางโตเลย นี่เบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งคักๆ เลย เบิ่งจะๆ ครับ มีพี่น้องเพิ่นขอมาอยากเบิ่ง นี่ครับ เกี่ยวกลางโตเลย เลี้ยวแล้วก็ใส่พี่น้อง หลังหนึ่ง ก็มีปลานี่ จะได้ก็ถืกครับพี่น้อง อันนี้บ่อล้างเด้อพี่น้อง บ่อนี่ก็รู้สึกว่าจะมีปลาค่ออยู่ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเหลือหลายหรือเหลือน้อยแค่นั้นแหละ คนเล่นหลายโพดพี่น้อง มันก็เลยแตกในหมายก็ได้ ทากโตงามดีพี่น้องชุดนี้ เดี๋ยวเกี่ยวเบิ่งคือเก่า เกาะกลางโตเลย เนี่ย คงสิเข้าใจเนาะ เอฟซีเนาะ ทุกคนครับผม เนี่ย เกี่ยวกลางโตเลยพี่น้อง บ่ต้องฟังเสียง บ่มีหยังมากมาย ใส่ผมจะไปใส่ผุนอันนึง เบิ่งทำเลมันดี ด้วยกันต่อ เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้องคนหากินหลาย ได้แน่ได้โตสองโตก็โอ้ยดีใจแล้วพี่น้องอย่าไปซีเรียส อย่าไปหยังมากมายครับผม เศรษฐกิจแบบนี้ยุคนี้ ยุคสมัยนี้พี่น้องเขาอยากมาแพง โอ้ก็ดีไว้เบสเบอร์12นี่ เบอร์12โซ่ขุนเด้อพี่น้อง หลังนี้บ่ได้เกี่ยวให้เบิ่งครับหลังหนาค่อยเบิ่ง เอาดิเลยพี่น้อง มองนี้เลย ห้วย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  นี่ละ ไปตาถือปลาคอใหญ่แต่ว่ามองนี้ ใส่ที่แหละพี่น้องหมายมันแคบมองนี้ เอามองนี้หลังนึงแหละที่ หมายมันแคบครับผม ถ้ามีปลาเนี่ยพี่น้องผมก็ลั่นตีได้เหยื่อทากลิ้นหมา ขอให้มีปลาครับผม ถ้ามีปลาเนี่ยฟันท่งถ่าเลย ไปเกี่ยว นี่เด้อพี่น้องเด้อ กลางโตเลย จวดเข้ากลางโตรถนี่ บัดนี้โตน้อยบัดนี้โตน้อยเสียดายมันเนาะคันเอาถิ่มผมมาเกี่ยวเลยกลางโตใส่ น้ำกันไป นี่พี่น้อง ง่ายๆผมเป็นคนที่ใส่เหยื่อง่ายที่สุดแล้ว บางเจ้าเขา โค้งตาม บางเจ้าเขาโค้งตามครับผม ใส่เลยพี่น้อง บ่ต้องฟังเสียง มีปลาก็ถือแค่นั้นแหละ บ่ต้องมีหยังมากมาย มีปลากับมัน เพื่อมันน้ำลงครับ เกิดน้ำลงหน่อยเหยื่อลอย เสียของไอ้พี่น้อง ตัวนี้ห่าวเลยวะเหยื่อสุดนี่สดดี ขอบคุณเจ้าของเหยื่อเด้อพี่น้อง สั่งมาพี่น้อง นี่ครับเกาะกลางโตคือเก่า เนี่ย เกี่ยวกลางโตเลย ง่ายๆ ไปใส่ ไม้มันแคบ เอาลงนี่ละพี่น้อง เบ็ดเปียกเข้าไปที่ตัว แต่มีตัวยามเช้ามาโง่ง่างโง่ง่างอยู่หรอกพี่น้องเอ้ย มวนขึ้นยังตัวยามเบ็ดเหยื่อทาก แต่มันกินลึกครับพี่น้อง นี่ก็ตัวน้อยสิผมจะเสริม เกี่ยวกลางตัวเลยนี่ จวดขอลงไปนี่พี่น้อง ง่ายๆนี่ขอเลยตัวหน่อยเกาะกลางตัวเลยนี่ แค่นี้แหละพี่น้องบ่มีหยังดอก เนี่ย ง่ายๆครับพี่น้อง ตาถือว่า แต่มีปลาเนี่ยผมก็ว่า มีเฮ่และยามเช้า ถ้ามีปลาเนี่ยมีเฮ่ยามเช้าพี่น้อง เนี่ย 1 2 3 4 5นี่ เพราะว่า ปลาคนหากินหลายมันก็หายากเนี่ยพี่น้องช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะขอตัวใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาพ้อกันมื้อเช้าตอนยามเนาะ พี่น้องว่าพี่น้องเข้าใจแล้วคือวิธีการเกี่ยวของผมนะครับ ผมจะบ่งอบ่หยังเลย ผมจะเกี่ยวกลางโตเลยครับ มื้อเช้าพ้อกันครับพี่น้อง ไปกันครับผม
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง พาไปยามเบ็ดครับผม โอ้ เจ็บคอ เบ็ดลงเหยื่อทากไว้ ไปพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เบิ่งหลังแรกเบิ่ง หลังแรกบ่ดึงครับผม หลังสองเป็นไง มีไฟดึงอยู่พี่น้อง มีไฟดึง โอ้ยบ่อยู่ สองหลัง สองหลังผ่านไปพี่น้องเอ้ย มองนี้เคยถอนเบ็ดเด้ นั่นเห็นบ่ ว่าจะถอนเบ็ด ร้อนครับพี่น้อง โอ้ยหลังนี้ไม่ตาถือขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีปลาก็บ่ถือแล้วพี่น้อง บ่มีปลาก็ถือ ถอนใส่เบ็ด นี่ บ่ถือครับ เงียบกริบเลยเป็นจังไดวะมื้อนี้ ปลาถาฝนบ่ เบ็ดไปตาถือขึ้นว่า เงียบกริบเลย โอ้ย บ่มีแนวเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีปลา นี่ปกติเราไปตัดถือขึ้นมา บ่มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่งานนี่ เขียดโม่ แย่อยู่ มันเป็นแบบนี้ บ่ได้ยินเสียงปลาบ่อยพี่น้องมันผิดปกติ บ่หาว เบื้องหลังนี่พี่น้อง อิหยังมันดึง นี่หลุดแล้วบ่ โอ้ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ ยังอยู่ตาย โอ้โห กัดมันมีโตแล้วมันถึกเลยพี่น้องโอ้ยังงามอยู่ นี่ คันมันมีผมเคยบอกแล้วว่าคันมีโตก็ถึกเคยถึก แต่บ่มีโตก็บ่ถึกพี่น้องเมียทากนี่ นี่ครับ มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่หรอครับ แต้มหนึง ทากลิ้นหมา โอ้ยุ่งอะไร งามอยู่พี่น้องห้อย ปลาใหญ่กัดเห็นบ่นี่ปลาใหญ่มีอยู่ตัวนี้ โอ้โยโย เก็บก่อนครับพี่น้อง เก็บก่อน
มาแล้วครับพี่น้อง เปิดห้อย มีห้อยกัด ของปลาใหญ่เลยพี่น้องนี่ปลาใหญ่มีครับผม แต่มื้อนี้แปลกๆปลาบ่บอดเลย โอ้กินเล็กอีกต่างหาก นี่ครับพี่น้อง สวยเลย เตรียมแรกครับเหยื่อทากบ่พลาดดอกกันมีโตครับผม ขันไม้ใดมีโตเนี่ยบ่พลาดเหยื่อทากครับผม หูเรื่องเลย เนาะ ไปตากแดดแล้ว ยังอยู่สองหลังบ่ทันได้เบิ่ง ไปพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยยังอยู่สองหลัง หลังนี้พี่ตาถือขึ้นมา นี่เลยแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มัน บ่ถือ นี่จะได้แล้ว เหงื่อร้อนเสยแล้ว เช็คเบิ่งหมายไปเรื่อยพี่น้อง มือใดมือบ่ หมายนี่แหละไปตาถึงขึ้นว่านี่ ปลาบ่มากินเบ็ด เหลือหลังนึง สุดท้ายพี่น้องโอเคครับผม เดี๋ยวไป โอ้ยเหนื่อยคือเก่าอยู่ เดี๋ยวไปรวมยอดน้ำกันครับผม มื้อนี้ก็มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ คลิปนี้คือคลิปที่ผมมาบอกพี่น้องว่าพี่น้องถามมาว่า FC ถามมา ว่าเกี่ยวเหยื่อทากจังไดนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำการเกี่ยวแบบ วิธีของผมครับผม นี่ครับได้โตสวยงามครับผมหนึ่งแต้ม ถ้ามีตัวเนี่ยบ่พลาด พี่น้อง อันนี้ถือปลากัดปลาใหญ่กัดเอ้พี่น้องมีปลาใหญ่อยู่ไม้นี่ จะได้กันแล้วแต่ติดตามครับ คลิปหน้าคลิปไหนผมจะมาซ้ำอยู่ รอฝนมาจะน้อยก่อนฝนตกใส่อีกจะน้อยนี่ให้ปลาขึ้นมาอีก สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับผม นี่ครับผม เนี่ยทากลิ้นหมา ไปแล้วครับคลิปนี้ จะได้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมว่าจะพาพี่น้องลุยทางไหน พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม